เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ปะสู่แสงพุทธนิยมพุทธนะคะ
อยู่ที่พุทธสถานไหน
อยู่พุทธสถานราชธานีอโศกค่ะ แต่ก็มีโอกาสได้ไปที่ที่เอ่อสันติอโศกไปเข้าพรรษาค่ะ ค่ะ
พี่ดาวในช่วงมหาปวารณานี้ค่ะ เราแบบว่าได้ เอ่อมีวิธีการที่เราจะทำใจ ในการรับขุมทรัพย์ยังไงบ้างแล้วก็ได้ประโยชน์อะไรบ้าง
อ๋อวิธีการก็คือ เอ่อวิธีการคือน้อมรับ ทำใจ การที่เขาชี้ขุมทรัพย์ก็คือเหมือน เหมือนเขารู้ข้อข้อบกพร่องของเราอะเขาติเตียงมาชี้ติติติง ชี้สิ่งที่เรายังมองไม่เห็น เพราะว่าขุมทรัพย์มันจะ ลึกละเอียดค่ะแล้วก็ทำใจรับแล้วก็ เอ่อ แต่ก่อนก็ตัวเองอะรู้สึกไม่ค่อย อินกับชี้แต่พอเราฟังธรรมะเราเข้าใจธรรมะเยอะขึ้น เหมือนเขาช่วยขัดเกลาเรา มันทำให้จิตวิญญาณเราเจริญจุดนี้ประโยชน์ของการได้รับขุมทรัพย์นะคะ